ชุมบกลา ชุมบกลาบมบม ชุมบกลา วูบลินไอแลนด์มาที่เกาะนี้ก่อนนะฮะเรากลับมาคลื่นเคลงกันในเกาะนี้นะครับเกาะที่มีบางตัวตื่นบางตัวหลับยังปลุกไม่ครบ วันนี้เกมจริงๆอัปเดตมาหลายรอบแล้วแต่ว่าวันนี้แวะมาดูนะฮะเหมือนว่าในเกาะนี้จะมีตัวโปรดของผมมีร่างที่เป็นร่างกลายนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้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  ร้องเพลงเร็วร้องเพลง นี่ติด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  <laughs> น่ารักมาก อือฮึ เสียงใสเสียงเพราะ อ่ะโอเคเจ้าตัวนี้นะฮะเหมือนจะกลายร่างได้แล้วนะครับ unlock ใช้สิบสี่กุญแจอ๋อผมมีสิบเก้าโอเคได้อยู่ ไม่ซื้อไม่ซื้อมีอยู่สิบสี่กุญแจ unlock อือฮึ แล้วก็ อันนี้คือต้องไปไป breed มา เหมือนจะใช้ไม่เยอะนะเหมือนจะใช้ไม่เยอะ ใช่โอ้โห สองพันสี่ร้อยเลย <laughs> อ่าตัวไหนที่แบบ breed ง่ายๆหน่อย สองพันสี่ร้อย เรามีอยู่เท่าไหร่ เรามีอยู่ สองพันหกร้อย อ่ะมาตัวโปรดตัวแรกของวันนี้ อีโวเลย อือฮึ แป๊บหนึ่งขอดูหน้าก่อน หลับจะอีโวแล้วหลับเลยอ่ะตื่นขึ้นมานาย กลายร่างซะ อู้สีสวย อ่าฮะ และพิกสล็อต แพงมากเลยเกาะนี้ขนาดแค่กลายร่างนะ ดีที่มีกุญแจอยู่ ดูเขี้ยวซะก่อนดูเขี้ยวซะก่อนนี่เป็นไง เหมือนเดิมฮะกดแล้วมีมีแสง มีแสงตามที่กด สีเหมาะกับแบบตอนมืดๆมาก อือฮึ ถ้าเหมือนจะเหมือนเดิมใช่ไหมขาเล็กลงหรือเปล่า หรือว่าเท่าเดิม ดูไม่ออก อ่ะในเกาะนี้เจ้าหนอนก็ได้อีโวได้เหมือนกันใช้ห้ากุญแจเหลืออะไร เรามีอยู่เท่าไหร่กุญแจ เหลืออยู่ห้าพอดี อ่าลองดูซิใช้เท่าไหร่อันนี้ ห้ากุญแจแล้วก็พันเดียวฮะหนึ่งพัน diamond <laughs> เออ diamond ก็จะหมดอีกแล้วมีลดราคาไหมเนี่ยวันนี้ สามพัน gem ก่อนมาอีกตัวหนึ่ง กลายร่างเป็นร่างแล อือฮึ หลับไหมหลับเหมือนกันฮะ ในขณะที่เพื่อนๆกำลังร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน มีบางคนหลับ ตื่นขึ้นมาอีโวซะ กลายเป็นยังไง โอ้ Fresh Worm เจ้าหนอนเจ้าหนอน แล้วตัวธรรมดาคือต้องไปเรียกมาใหม่อีกนะฮะ <laughs> ไปปลุกมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เกาะหลังๆเริ่มแพง สวยดีสีสวยดีตัวนี้ เหมือนมังกรในเกาะนี้เลยเกาะฮุยโยะ ในเสียงนาย ไม่ค่อยได้ยินเสียงนาย อ๋อนี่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 ตืดตืดตืด อือฮึ ปิดเปิดแล้วมีเสียง แต่นั่นคือดวงตา ดวงตาร้องเพลง หางเหมือนแมงป่องนะคล้ายๆแมงป่อง เป็นหนอนที่เหมือนปลาแล้วตอนนี้มีหนวดด้วยมีความเป็นมังกรผสมหน่อยๆโอเคเกาะนี้สองตัวพอ <laughs> มีเกาะอื่นอีก เกาะอื่นเป็นตัวใหม่ เกาะที่เราจะไปคือเกาะล่าสุดก่อนหน้าล่าสุด Ethereal Workshop มีมาใหม่ฮะมีมาเพิ่มเกาะนี้ เกาะ Among Us นี่คือเหล่า Among Us อืมนี่ สองตัวโอ้โห สองพันสี่กับ สามพันสาม <laughs> อ่า breed ได้ไหม breed ได้ไหมสามธาตุเกาะนี้มัน breed ได้ไหมนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเกาะนี้ breed ได้ไหม เกาะนี้ อ๋อใช้เป็นการอันนี้ synthesize ฟันเฟืองอะฮะ medium ใส่ตัวนี้เข้าไป อ๋อใช้เป็น shard ฟันเฟืองโอเค speed up ไป เราก็จะได้ตัวฟันเฟืองมา แล้วก็รวมใหม่ ฟันเฟืองคริสตัลแล้วก็กัมมันตภาพรังสี กัมมันตภาพรังสีแล้วไม่มีตัวนี้อ่ะฮะพันหนึ่งโอเค ดีที่มี shard อยู่นะ ใช้ฟันเฟือง ใช้คริสตัลแล้วก็ กัมมันตภาพรังสี ครับผม อัปเกรดก่อนอีกโอ้โห อัปเกรดใช้โอ้โหสามหมื่นเลยเหรอสามหมื่น shard พอไหมเนี่ยสามหมื่นไม่น่าจะพอฮะ ได้ห้าพันเองอะ อันนี้ก็ shard นี่ก็ shard ใช่ เกาะฮุยโยเป็น shard เก็บมาเก็บมาสามพัน ยังขาดอยู่ยังขาดอยู่ เจมเป็น shard อืม อือฮึ เราต้องการสามหมื่น อ่าแล้วก็เผื่อเอาไว้ในการอันนี้ อืมในการปลุกขึ้นมา โอ้ทุกอย่างเปลืองไปหมดเลย มาเมื่อกี้ ขอเหอะรอบแรกให้ติดเหอะอัปเกรดก่อน สามหมื่น แล้วก็ speed up ไป อืมมัน breed ไม่ได้ฮะเมื่อกี้มันต้องอัปเกรดก่อนแล้วก็ synthesize มาได้หรือยัง เสถียรหรือยัง ใช้ฟันเฟือง คริสตัลแล้วก็อันนี้ ก็ยังไม่ได้อีกเหรอ ฮะ อ่ะในเมื่อมัน breed ยาก <laughs> ในเมื่อมัน breed ยาก มาเมื่อกี้สองตัวตัวแรกตัวสามธาตุเจ้าทีเทอร์ทูเทอร์นะครับเป็นสองตัวยืนขี่กันยืนต่อตัวกัน อ่าฮะนี่คือระดับธรรมดายังไม่ใช่ rare มา สองพันสี่ร้อย gem ตัวแรก ไม่ต้อง synthesize อะไรละ มาเลย บ้านพอไหมเนี่ยบ้านพอบ้านพอ ทีเทอร์ทูเทอร์ อะเสียงเหมือนแบบคอแห้งหิวน้ำ เสียงเหมือนหิวน้ำ มีสองตัวมีสองตัว อือฮึ มาใหม่เรื่อยๆ เสียเงินเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นคือถ้าเกิดเข้ามาเล่นทุกวันเนี่ยน่าจะมีพอเก็บนะฮะเอาไอ้นี้ได้โอ้ตีลังกากายกรรมกายกรรม กินก่อนกินก่อนกินก่อน อือฮึจะได้มีแรงร้องเพลง เราฟังเสียงเราฟังเสียงเพลงนี้เมโลดี้ตรงนี้เพราะมาก แต่เขาเงียบทั้งสองคนเงียบ อ๋อ คือ <laughs> โยนแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยมาเป็นเพลง เหนื่อยเป็นเสียงเพลง ท่อนเดียวเหรอ อะไรมาทั้งสองตัว ร้องแค่นี้ อ่ะโยนตัวกันแล้วก็เฮ้อเฮ้อจนกลายเป็นเพลง เสียงตัวข้างล่างนะฮะตัวข้างบนไม่มีเสียง ไม่มีปาก เอามีอ๋อนี่นี่นี่วี เออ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  วี อ่านี่ชูกล้ามด้วย ท่อนเพาะไม่ร้องแฮะ ไม่มีเสียง อือฮึ ฮะนี่ไง โอ้โห หมดแล้วใช่ไหมแค่นี้ อีกตัวหนึ่งชื่อเนี่ยน่าจะมาจาก rhythm ก็รีรีสมุทหรือว่าลายสมุทอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัวเป็นเหลี่ยมๆเหมือนไมครับมาแบบเหลี่ยมๆ สามพันสามร้อย gem น่าจะเป็น part ของเครื่องให้จังหวะนะฮะ อะไรก็ได้ที่ให้จังหวะ ว่าแล้วว่าแล้ว อัปเกรดโอ้โหเตียงเต็ม อัปเกรดเตียงก่อนใช้อะไรไม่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 อย่าบอกนะว่าใช้ shard เจ็ดพัน shard <laughs> shard ไม่พอครับ <laughs> ซื้อ shard หนึ่งพันห้าร้อย gem ได้หนึ่งพัน อ่าฮะอ่าฮะ อ่าเปลืองจริงๆเลยเออโอเค อุ้ย gem เกือบหมด ว้า <laughs> เล่นแต่ละทีนี่แบบแทบร้อง อ่ะ speed up ไป อือฮึอ่ะได้แล้วนะบ้านมา บ้านนาย โอเคตรงนี้เลย เดี๋ยวให้เพื่อนขยับขยับหน่อยเพื่อน นี่มีแบบเสียงแบบแปดบิตด้วย feel ได้ sound ได้ตัวนี้ ใช้ได้เลย ข้างในคือหัวใจหรือเปล่าเป็นเสียงกลองแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่ะโอเคครับมาถลุง gem เป็นที่เรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ